มาดูความเคลื่อนไหวกีฬาที่เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนเพื่อเป็นรากฐานของวงการฟุตบอลไทยค่ะ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ร่วมกับบริษัท Enjoy Happy Tour ที โอ ประเทศไทยจำกัด จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี รายการพิริยาลัย Enjoy Happy Tournament ยู สิบสี่ in Bangkok ครั้งที่ สอง จัดกันที่สนามฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรรณวรจนูน ผู้เชี่ยวชาญพิเศษอาวุโส General Support and Service มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต พร้อมด้วยดรเลิศฤทธิ์เรือนละหง ผู้อำนวยการโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ร่วมเป็นประธานเปิดการแข่งขันนะคะ ซึ่งรายการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของนักฟุตบอลเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ให้มีเวทีให้มีโอกาสแสดงความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล เสริมสร้างสุขภาพพลานามัย หวังเป็นรากฐานของวงการฟุตบอลไทยในอนาคตค่ะ
มหาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ ที่ดีเป็นเหมือนกับเป็นพันธมิตรเป็นเครือข่ายกันกับโรงเรียนพิริยาลัยอยู่แล้วครับพวกเราก็เลยยินดีสนับสนุนอยู่แล้วครับที่จะให้มาใช้สถานที่ของมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เยาวชนได้มาแข่งขันกันในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ได้พัฒนานะครับกีฬาระดับเยาวชนที่จะเสริมต่อนะครับในวงการกีฬานะครับของประเทศโดยเฉพาะทีมฟุตบอลนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยก็จะมีทีมฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็เราก็สนับสนุนนะครับทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับอยู่โดยตลอดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่ว่า ทางฟุตบอลในครั้งนี้ได้มารวมกันที่มหาลัย
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันนะครับก็คือเป้าหมายหลักก็คืออยากให้น้องๆนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันมีพัฒนาการที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพัฒนาการทักษะทางด้านกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาที่เป็นกีฬายอดนิยมก็คือกีฬาฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งผู้บริหารทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองสตาฟโค้ชนะครับที่วันนี้ท่านได้ให้ความร่วมมือแล้วก็นำลูกๆเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็หวังว่ากิจกรรมครั้งนี้จะมีประโยชน์และในโอกาสต่อไปเราก็จะอาจจะมีการแข่งขันนะครับในทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เป็นลักษณะของภูมิภาคเพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมน้องๆเพื่อคุณภาพของเด็กๆเยาวชนในอนาคตครับ
การแข่งขันครั้งนี้มีโรงเรียนชั้นนำร่วมฟาดแข้งทั้งหมด สี่ ทีมด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยปทุมคงคา อัสสัมชัญ วัดสุทธิวราราม และพิริยาลัยจังหวัดแพร่ แข่งขันแบบพบกันหมดค่ะ ทีมไหนที่ทำคะแนนดีสุดคว้าแชมป์ไปครอง พร้อมกับถ้วยเกียรติยศของบริษัท Enjoy Happy Tour ที โอ ประเทศไทยจำกัดค่ะ